สวัสดีครับ วันนี้เจอช่างแกะวันพุธนะ ใช่ไหม
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสเนาะ วันนี้ถือว่าเป็นวันครูครับวันดีวันหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าก็ไปทำบุญมาครับ ไปทำบุญเรื่องอะไรเหรอ ไปทำบุญให้ช้างครับ <laughs> ไปทำบุญให้ช้างตัวหนึ่งนะครับนะ ไปทำบุญให้ช้างตัวหนึ่งชื่อจะโคะนะครับจะโคะเป็นช้างใหญ่เลยนะฮะเป็นช้างใหญ่อายุเยอะนะครับ อายุมันก็60 70 80 ปีเนี่ยน่าจะถึงนะครับทีนี้มันได้ล้มลงนะครับนะ จะโคะนี่ก็ ช้างนี่ช้างตายเพราะว่าช้างล้มนะฮะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับมันก็ ป่วยตายไปเองนั่นแหละตามธรรมชาติของมันนะครับ ทีนี้ว่า เพื่อนของผมนะครับชื่อหนอนะฮะพี่หนอนะพี่หนอก็เป็นควานของมันนะเป็นเจ้าของมันว่างั้นแหละเป็นเจ้าของจะโคะนะครับ เขาก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันตายเพราะอะไรนะครับ คือมันไม่กินอาหารนะฮะแล้วก็ป่วยตายไปครับเขาก็เลยให้สัตวแพทย์ผ่าดูนะครับ ผ่าท้องมันดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ คือชันสูตรนะชันสูตร ก็ผ่าท้องมัน นี่นะครับ ได้หนังมาแผ่น ครึ่งเนี่ยครึ่งไอ้ สีส้มๆนี่แหละนะแผ่นเขา ผ่าตัดออกมาเลยนะฮะ ทีนี้เขาก็ พอรู้สาเหตุการตายอะไรปั๊บนี่ก็เขาก็ฝังกบนะฝังกบไปนะ แต่นี้พี่หนอแกก็เก็บ อันนี้ไว้เก็บหนังช้างไว้นะเก็บไว้นานแล้วครับนะเก็บไว้นานแล้ว ทีนี้ก็ ตากแห้งเลยนะฮะตากแห้งสนิทเลยครับแล้วก็ แกก็รู้จักหมอช้างหลายคนนะครับหมอช้างก็คือผู้ประกอบพิธีกรรมทางช้างนะครับแกก็เอาไปลงแบบว่าคล้ายๆว่าเป็น ลงไอ้ตามของเขานะครับนะลงวิชาอาคมนะฮะ ลงว่าให้เป็นของที่ว่าทนสิทธิ์นะครับนะความจริงหนังช้างเนี่ยก็เป็นของทนสิทธิ์อยู่ในตัวอยู่ละนะครับมีฤทธิ์มีเดชมีคล้ายๆว่ามีอานุภาพในตัวนะฮะเป็นของทนสิทธิ์เหมือนเขี้ยวหมูตันนะครับเขากวางคุดอะไรพวกนี้เหมือน คดต่างๆนะครับพวกเหล็กไหลไพลดำนะฮะ มันจะเป็นพวกนี้เลยนะครับพวกนี้ไม่ต้องปลุกเสกก็ได้ แก พี่หนอเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งกันนะฮะเขาก็รักชอบคอผมเหมือนกันนะเขาก็ วันหนึ่งเนี่ยคุยถูกคอกันนะครับเขาก็มอบหนังช้างให้ผมนะ เห็นผมชอบทางนี้เนาะให้ผม ไอ เอาให้ผมนี่แหละให้ผมฟรีๆเลยแหละนะแล้วว่า ถ้ามีโอกาสก็ทำบุญทำทานให้ช้างตัวนี้บ้างนะครับผมนะ นี้ก็ได้หนังช้างมาแล้วก็ขอบังคับช้างนะครับจากโคะนะครับอันนี้นะเป็นขอเก่าแก่เท่าอายุมันเลยนะครับอันนี้นะ อายุก็น่าจะ60กว่านะครับ64หรือ74เนี่ยผมจำไม่ได้ละนะ ช้างแก่เลยนะครับนี่นะ ก็พี่หนอก็เอามาให้ผมนะครับอันนี้นี่ก็แกก็ไม่ได้ว่าเชิงให้นะครับแกก็ฝากขายนะครับอันนี้เป็นของโบราณเลยนะครับนี่นะอันนี้แก ทุกทีนี่แก เอามาฝากขายพวกควานช้างจะมาฝากขายผมในราคา 4,500 นะครับอันนี้นะ อันนี้จะเป็นเขาจะเป็นขอช้างเก่าแก่เลยนะครับอันนี้ไม้มันก็เป็นเขาเรียกว่าไม้แพ่งนะครับนะอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้ยืนต้นนะ ทีนี้มันเกิดผิดที่ผิดทางนะครับไปเกิดอยู่ใน สุมทุมพุ่มไม้นะครับในดงเถาวัลย์ว่างั้นนะ ทีนี้ก็พอโป่งขึ้นมาป๊อบนะมันไม่ได้โตนะครับเนี่ยพวกเถาวัลย์นะหรือว่าพวกวัชพืชน่ะก็พันลำต้นมันนะครับพันลำต้นมันเนี่ยไม่ให้มันเจริญเติบโตได้มันก็แคะแกนนะครับที่จริงเป็นไม้เนื้อแข็งนะมันโตได้แค่นี้ครับเนี่ยอันนี้นี่รอยว่าพันมันนะอันเนี้ยไอ้วัชพืชพันมันนะครับมันก็พยายามโตนะครับ ทีนี้ถ้าพวกควานช้างเนี่ยไปเจอเขา ก็ไปตัดมาเอามาทำเนี่ยเอามาทำด้าม โคชกูดหรือว่าขอช้างนะครับ ทีนี้ผมได้หนังช้างมานะครับผมก็เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ก็เอามาทำแบ่งให้แฟนคลับของผมไปบูชาบ้างเนาะ พระคุณเจ้าต่างๆนะครับพระเกจิ ดังๆขมังเวทต่างๆก็ขอแบ่งไปนะครับตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเอาไปแกะพระสมเด็จอะไรบ้างนะให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทีนี้ว่า ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่ผมได้หนังช้าง กับหางช้างมานะครับ ผมก็เอามานะครับเอามาบูชานะครับนะเอามาเก็บรักษาไว้ดีนะครับทีนี้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่บ่อยมากเลยครับคือ เมียผมเนี่ยครับชอบเล่นหวยนะครับเล่นหวยรวยแชร์อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ชอบเล่นเท่าไหร่นะเมียผมเนี่ยเขาขาประจำครับก็ถูกลอตเตอรี่นะครับถูกหวยมาตลอดเลยครับเกือบทุกงวดนะครับนะ งวดที่ได้เยอะที่สุดก็คือวันที่1 เมษาใช่ไหม เป็นถูกลอตเตอรี่นะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5 2ใบติดกันเลยครับนะฮะหมายเลขก็236104ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยถูกไป2ใบนะครับอันนี้นะโอ้ก็ดีใจมากครับนะ ทีนี้ก็ยังไม่
ถูกไอ้นั่นด้วยวันที่หนึ่งนะถูกใต้ดินด้วย
ยัง ฮะ ถูกใต้ดินหลายเด้งเลยนะ
ว่า
ครับแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆครับนะ ถูกงวดเว้นงวดหรือว่า2งวด3งวดติดกันนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ถูกคนเดียวนะครับแฟนผมนะครับก็มีพี่น้องอยู่3-4คนนะครับนะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะเขาก็ชอบเล่นหวยเหมือนกันเวลาแฟนผมถูกนะครับมันถูกทั้งบ้านเลย โอ้โหเจ้ามือนี่ ร้องโอกเลยนะถ้าถูกนะครับเพราะว่าเขาเงินเข้าบ้านนี่เยอะเลยนะครับว่ากันเจ้ามือเนี่ย ปวดหัวเลยถ้าแฟนผมถูกนะครับเพราะว่าก็พาให้พี่น้องญาติมิตรเนี่ยถูกตามไปด้วยไงครับ และงวดที่ผ่านมานะครับวันที่อะไรนะงวดนี้ที่16ใช่ไหมที่16ที่ผ่านมานะครับพอดีเขาฝันนะครับเขาฝัน เขาฝันว่าเขาฝันเห็นช้างตัวหนึ่งนะครับ มาหาเนาะมาหาพูดภาษาคนได้เลยนะ
พูดได้ด้วย
พูดได้ด้วย
แล้วเท้านี่ใหญ่มากใบหูใหญ่มากเลย
ใบหูก็ฝันถึงช้างนะครับ
งาก็ยาวเลย
ก็เขา ก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับเช้ามาเขาก็เล่าว่า ผมก็ว่าโอ้ผมก็เคยสัญญากับจ่าโคะว่าผมจะทำบุญให้ช้างตัวนี้เนี่ยตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ได้หนังเข้ามานะครับกับขอช้างกับหางเข้ามานะครับนะ แล้วก็ เอามาทำเป็นตะกรุดนะครับเอามาทำเป็นตะกรุดเอาอะไรเนี่ยนะฮะเป็นตะกรุดหางช้างกับหนังช้างนะฮะเอามาใส่เนี่ยครับเอาให้ แฟนคลับผมบูชานะครับก็มีทำไว้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเนี่ย สัก15อัน10อันนะครับอันมีเล็กมีใหญ่นะ ผมก็ พอได้เงินบ้างเนาะนะ ก็ มันชิ้นใหญ่นะครับจะเก็บรักษาไว้คนเดียวมันก็ดูกระไรนะฮะก็แบ่งให้แฟนคลับผมเอาไปใช้บ้างทีนี้ผมก็ไปเปิดดูทำนายฝันนะครับนะ ผมว่าเขาว่าฝันถึงช้างเนี่ย57นะเลขมาแน่ๆเลยคือ 5775 5775
เออใช่แล้วมีแค่เนี้ยกับ 5775
ครับทีนี้ ทีนี้เขาซื้อนะครับแฟนผมนี่เขาแบบว่าผสมตัวเลขเนี่ยเก่งนะฮะ ก็5เอา9ไหนมาอีก
ก็ ช้างพูดได้ใช่ไหมเขาต้องเป็นเจ้าเป็นนายอะไรไม่รู้อะสักอย่างเราคิดว่าเขาเป็นเจ้าแล้วเราก็เลขเก้าเขาใส่ตามหลัง
เป็นเทพเป็นเทพ ทีนี้ออกมาเลย579เต็มตีนเลย <laughs> โอ้โห
เออ
อันนี้แล้ว ออก14เนี่ยอีกนะ14 ก็ถูก
14 เลขรถลูกชายนะเออ
เลขรถลูกชายเพราะว่า ผมเนี่ยเอาไปห้อยที่หน้ารถลูกผมอะนะเอาไปห้อยที่กระจกส่องหลังผมนะใส่ เอาสายสแตนเลสเนี่ยคล้องไว้นะเป็นงากระเด็นบ้างหนังช้างบ้างหางช้างบ้างนะและ79นี่ก็
เลขรถช่างแกะครับ
เลขรถผมนะ
<laughs> เออ
รถผมก็เอาไปแขวนไว้เหมือนกันรถผมมี
เลขอยู่ตรงกลางครับ8792
ใช่รถผมมีอยู่4คันนะครับ Honda Civic คัน8คันนะรถเบนซ์คันหนึ่งนะแล้วก็ไอ้ที่ใช้ประจำนี่ก็มิซูนะครับมิซูกระบะนะฮะแล้วก็มีมิซูมิลาดอีกคันนะครับผมก็เอาไปห้อยไว้ที่กระจก สองหลังของผมทุกคันเลยนะครับนะพวกงากระเด็นมั่งเนี่ยช้างอะไรพวกนี้ครับก็ออกมาทุกคันเลยใช่ไหมนะก็ออกมางวดนี้เนี่ย เจ้ามือร้องโอกเลย <laughs> โอ้โหเนี่ยก็เนี่ยครับ ก็เลย อ้าวพอได้เงินมาป๊อปนะก็ไปทำบุญเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อนี่มาเลย
ผลไม้ครับซื้อเยอะเลย
กะละมังใบใหญ่มา1ใบเลย ผลไม้ทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าเป็นองุ่นสับปะรดนะแอปเปิ้ลนะอะไร
สาลี่
สาลี่แล้วก็
ฝรั่ง
ฝรั่ง
กล้วย
แล้วก็แก้วมังกรนะ
อ้อยมี
กล้วยอ้อยครบเลยครับกระจาดกระมังใหญ่เลยครับ
ครบเลยครับ
อันนี้ตอนนี้ พอดีผมเป็นคนตื่นสายไงนะก็ให้เมียกับพี่เมียเนี่ยเอาไปถวายพระเนาะ
เพราะว่า
ก็เอา
วัดบ้านเรานี่อยู่ใกล้บ้านเราวัด
หนังช้างไปด้วยนะครับหนังช้างของจาโคเนี่ยครับนะที่ตัดเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ไม่เอาไปนะก็เอาชิ้นเนี้ยถุงนี้แหละนะเอาไปเลยผมบอกให้ บางสกุลให้ เอาไปถวายทานนะให้ช้างตัวเนี้ยจาโคเนี่ยแล้วก็ มีบางสกุลหรือเปล่าพระ อาจารย์เขาว่าไม่ต้องบางสกุลนะ
เขาบอกว่า
กรวดน้ำทำบุญกรวดน้ำไม่ให้จากโคนะครับทีนี้ เมียผมเล่าว่า เขาก็ช่วยกันถือไปนะครับช่วยกันประคองไปที่วัดบ้านผมอยู่ใกล้วัดนะไม่ไกลประมาณสัก50 เมตรเนี่ยเดินไปได้นะ พอเข้าประตูวัดปั๊บโอ้โห ทีนี้เกลียวเลยนะอะไรอ่ะ
น่ากลัว
หมาที่วัดนะครับโอ้โหกรูนมานะครับเห่าเนี่ย เห่างุ้ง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 เลยครับโอ้โหเห่าเมียผมกับพี่เมียื
เห่าเหม อนเห็นอะไรแล้วตกใจเลยอ่ะ
เห็น คือไม่ใช่อะไรนะครับ พระท่านพระอาจารย์ผมก็ชั้นแนวหน้าเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า เหมือนพระอาจารย์ผมก็เห็นนะครับเห็นว่าเหมือนกับ มีช้างนะครับเขาอยู่ไกลๆนะ เดินตามเมียผมเข้ามาในวัดนะทีนี้หมามันเห็นนะครับหมามันเห็นคนไม่เห็นนะคนธรรมดาไม่เห็นคุยพูดแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย
พระอาจารย์บอกว่าไอ้ฝ้ายแกเห่าอะไรอ่ะอย่า พระอาจารย์บอกนะแล้วพระอาจารย์บอกว่าเหมือนกับมีช้างตามหลังมาแต่ไม่ได้บอกพระอาจารย์นะว่าจะไปถวายให้ช้างเนี่ย
นั่นแหละเหมือนกับเห่าช้างที่ว่าเขาเอามาช้างเล่ร่อนนี่ว่าเขาเอามาให้ลอดท้องช้างเนาะนะอย่างนั้นนะ มันเห่างุ้งงุ้งเลยเดี๋ยวพระอาจารย์ก็มาไล่มันไปนะเขาบอกว่าเหมือนกับมันเห่า ช้างเห่าม้าอะไรไม่รู้มันสัตว์ใหญ่เนาะ แล้วแกก็ เหมือนกับว่าเนี่ย เหมือนกับว่า เห็นทางนิมิตอะไรแกเนาะ ตาพระกับตาคนนี่มันคนละอย่างไอ้บารมีแล้วก็ อันนี้มันไม่เหมือนกันนะ ก็แกก็ยังไม่รู้ว่าผมจะไปถวาย เมียผมจะไปถวาย อาหารให้
ให้ช้างเขา
ผลหมากรากไม้ให้ช้างนะครับพอไปถึงก็บอกแกว่า จะถวายอันเนี้ยให้ช้างนี่แหละนะ แกก็แปลกใจว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถ้า ถวายได้หมดอะนะ คือบางทีเนี่ยชาวไร่ชาวนาเนี่ยเวลาวัน เขาเรียกว่าวันอะไรนะวันกินสลากพัดเนาะเขาก็ทาน ให้ทานแบบว่า ทำบุญให้วัวให้ควายเขายังได้เลยนะอันนี้ช้างเป็นตัวเนี่ยเป็นสัตว์มงคลนะครับก็ทำได้ ก็ทำพิธีให้นะครับ ก็สบายใจเลยครับ อันนี้นะ แล้วทีนี้ก็เนี่ยก็นึกถึงนะครับ ก็นึกถึง
พระอาจารย์เขาบอกว่า แล้วคนเข้าวัดทุกวันไม่เห็นเห่าเลยแล้วทำไมวันนี้ตกใจอะไรเห่าแกว่างี้
ตามันเต้เลยแบบว่าตกใจกลัวหางจุกเลยนะครับ แต่ว่าเห่านะมันหวงถิ่นมันหมาวัดนะครับผม ก็เลยว่า ก็ว่าก็ดีว่าเขาก็มีจิตวิญญาณอยู่ในเนื้อหนังมังสาเขานะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยให้โชคนะครับนะฮะ ก็นึกถึงแฟนคลับนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะ พี่ๆจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อได้ ถือว่าผมเล่าให้ฟังนะครับนะเล่าให้ฟังนะครับนะก็มี
นั่นสิไปทำบุญมาเมื่อเช้านี่ครับ
ครับนะแล้วก็ทีนี้ผมก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ว่าตะกรุดนะฮะ ตะกรุดหางไอ้ หนังช้างจะโคะกับไอ้หางช้างนะครับนะฮะอันนี้จะเป็นดอกเล็กนะครับ ดอกเล็กนะครับใช้ห้อยคอได้นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้ ผมให้เช่าเนี่ย ให้เช่าอันละ500 บาทนะครับนะแล้วก็มีตะกรุดใหญ่อีกนะฮะอันนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้อันละ800นะครับ ก็ให้บูชาไปบ้างละ อันนี้ส่วนที่เหลือที่ผมเก็บไว้นะครับ พอดี มีเหตุการณ์เนี่ยครับแปลกประหลาดเกิดขึ้นไงก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับนะอันนี้ดอกใหญ่นะครับ ดอกใหญ่นี่มีหางช้างกับหนังช้างมันจุอยู่ในนี้อันนี้จะเป็นกระตะกรุดเอาไว้คาดเอวก็ได้ห้อยคอก็ได้นะครับ อันนี้อันเล็กหน่อยนะครับ อันนี้มีหูเดียว อันนี้มีสองหูอันนี้เป็นสเตนเลสนะครับ อันนี้ก็สวยเลยครับ อันนี้นะ ก็เป็นของมงคลนะครับ อันนี้นะของมงคลนะครับ ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันแล้วกันนะครับ อันนี้มันเป็นของจริงนะฮะ อันนี้ก็เป็นขอช้างนะครับ เหลือมีอยู่อันเดียวครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นมีดโบวี่นะครับ มีดจิมโบวี่ที่ทำมาเป็นเขากวางนะครับเนี่ยนะ
วันนี้ใส่ส้นด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเขากวางสวยแล้วครับเนี่ยอันนี้ส้นมันนะฮะส้นมันก็จะมีหน้ากากนะครับซาตานบ้างนะหน้ากากสิงห์บ้างนะ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับเนี่ยนี้เป็นหนุมานนะครับ เป็นโลหะนะอันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นโลหะนะครับ ก็ขายราคาเดิมนะ6,000 บาทนะครับนะ เป็นจิมโบวี่ขนาดใหญ่นะครับ ไม่มีใครทำเนี่ยแบบนี้นะ เป็นจิมโบวี่รุ่นแรกของจิมโบวี่แล้วนะครับ แล้วมีขนาดนี้นะครับ ก็ ซื้อหามาได้นะครับ กาดก็เป็นทองเหลืองอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นเขากวางม้านะครับ เขากวางขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็มีอยู่แค่3เล่มแค่นั้นแหละนะ ก็อันนี้ก็เป็นดาบเอื้ออาทรนะครับ ที่ว่าขายประจำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาอีกประมาณ6เล่มนะ อยู่นู่นอีก2เล่มเนาะ จะหมดรุ่นแล้วนะครับนะ เหลืออยู่8เล่มว่างั้นนะ
ถ้าสนใจก็สั่งมานะครับ
ครับผม สั่งมาได้ครับราคาเดิมนะครับนะอันนี้ก็บรรจุ หนังช้างกับหางช้างเหมือนกันอันนี้นะบรรจุอยู่ ในส้นมัน
อันนี้จะเขียนยันด้วยไหม
เขียนนะเขียนก็เหมือนเดิมหมดอันนี้ก็มวลสารเนี่ย เข้าพิธี วันพญาวันนะครับแต่ว่าเหลืออีกแค่8เล่มนะครับนะ หมด8เล่มนี้ก็จะนอกพิธีละอันนี้นะ อันนี้ก็คือมีดโปแลนด์นะครับมีดโปแลนด์อันนี้เมียประกอบเอง <laughs> นี่นะ อันนี้ก็เหลือแค่นี้นะเหลือ
สวยงามมากค่ะสวยงามมาก
6เล่มนะฮะก็ใช้ดีครับเนี่ยรุ่นสุดท้ายแล้วครับเนี่ยรุ่นสุดท้ายแล้วนะ ก็ราคาเดิมนะครับนะพันเศษนิดหน่อยนะครับใช้ดีครับสันหนานะครับนะ ก็วันนี้ก็จะขอลาก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีดาบให้เอามาให้เซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์นะราคาไม่แพงเดี๋ยวใช้ดีนะครับอันนี้นะดาบ โอดาบราคาประหยัดนะครับใช้ดีคุณภาพสูงราคาประหยัดนะครับยังไม่เผยนะครับนะโอเค ว่าเอาไว้ทำฝักออกมาก่อนให้มันเรียบร้อยถึงจะโชว์นะครับนะ หรือว่าโชว์หน่อยๆไม่โชว์นะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับจุดประสงค์ก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับอยากมาแบ่งปันของดีให้โชคนะครับนะ ของดีให้โชคนะครับ800กับ500นะครับนะสั่งมาได้ครับ อันนี้ก็เหลือมีอยู่5ชุดแค่นั้นนะครับอันนี้ก็มีอยู่เท่าไหร่อ่ะไม่มากกันเลย2 6 7 8 9 9ชิ้นนะครับนะ9ชิ้นนะครับนะก็รีบสั่งมานะครับสวัสดีครับช่างแก่นะครับ 0899547220 ครับนะครับไลน์ก็เบอร์นี้นะครับวันนี้ก็อำลาก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกคนครับสวัสดีครับ
ให้ถูกหวยเหมือนกันเลยนะ
ถ้าซื้อไปเนี่ยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับอันนี้นะ
<laughs> เอาสามเด้งเลยนะเอาสามเด้งเลยนะ
ให้ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยเหมือนช่างแกะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ